โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKA มารุแล้ววันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม CookieRun Kingdom และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ย มันก็คือ teaser ของเจ้า skin ระดับ Legendary ทั้ง 2 ตัว ได้แก่ skin ของเจ้าคุกกี้แสงจันทร์แล้วก็คุกกี้นางฟ้าทะเลนั่นเองนะ ซึ่งไอ้เจ้า skin ตัวเนี้ยมันก็ได้ถูกอัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้าคุกกี้สตาร์ดัสแล้วก็เจ้าน้องโดดัสเมื่อระยะหนึ่งแล้วแหละ <laughs> ซึ่งในวันนี้เนี่ยมันก็ถึงเรื่องเงินอย่างดีแล้วที่ผมจะได้มาสุ่มเจ้า skin 2 ตัวนี้ ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมจะได้ skin ของน้องทั้ง 2 ตัวมาครอบครองมากเลยฮะ แต่ผมจะมาสุ่มใช้งบเท่าไหร่ดีอะ10,000เพชรหมื่นไม่ดิ10,000 Rubix ไปเลย จัดไปวันนี้แบบจุกๆ10,000 Rubix สำหรับเจ้าการสุ่มกินระดับ Legendary ทั้ง 2 ตัวนี้นะก็บอกก่อนนะว่าการหา Rubix เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีเนาะว่าค่อนข้างจะฟาร์มได้ยากเนาะถ้าไม่แบบเติมหรือว่ารอเก็บมาเรื่อยๆสะสมเนี่ยมันค่อนข้างใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยโอเคใน 10,000เนี่ยผมหวังว่าผมจะได้เป็นอย่างยิ่งโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยว่าผมจะเกินหรือเปล่า ไป เฮ้ยเดี๋ยวเราน่าจะไปดู rate ก่อนปะ ครั้งแรกของเราฮะ 1,500ได้5ตัวเนาะระดับ skin เฮ้ยบินว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่บินแบบนี้เลย ไออันนี้คือดีปะ ไปไม่ค่อยมีโอกาสได้สุ่มเท่าไหร่อ่ะเจ้า skin อ่ะเพราะว่าเก็บยาก Rubix อ่ะเฮ้ยออกว่ะระดับ epic ออกตัวนึงผมก็ไม่รู้จะได้ตัวอะไร ไป เฮ้ยตัวใหม่เฮ้ยคุกกี้ดาโกโก้ไม่ธรรมดานะเอ้ยตัวนี้เพิ่ง skin ตัวนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยค่อนข้างแจ่มฮะโอเค 1,500ของเราไปแล้วไปพันที่สอง โอเคผ้าคลุมสีดำนะหน้าปกเมื่อกี้ ค่อนข้างบอกได้ว่า แจ่มอยู่นะใช่ไหมอย่างน้อย epic ออกนะตัวเนี้ย skin epic ออก โอเค มาฮะคันที่สองของเรา กี่ตัว epic ออกอ่ะแต่ไม่รู้กี่ตัวบับหนึ่งตัวไป ใครดีไป เฮ้ย เจ้าคุกกี้น้ำตาลหิมะเฮ้ย skin ตัวนี้สวยผมยังไม่มี skin เนี่ยผมยังขาดอีกหลายตัวเลยล่ะทุกคน <laughs> มาดู rate drop กันนะ rate drop ของเจ้าคุกกี้ระดับ Legendary เนาะก็จะอยู่ที่ 0.41% ทั้ง2ตัวเลยเนาะซึ่ง เยอะกว่าตัวอื่นๆ ถึงเท่าหนึ่งเท่าตัวเลยนะโอเคไป โอ้ย โอเคไปกันต่อ let's go โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะชุดสีขาวเมื่อกี้มันบ่งบอกถึงความกลงความเกลือของเราปะ น่าจะ skip
Nope.
เฮ้ยไม่มีเลย โอ้ยไม่นะงานไม่ค่อยดีละโอเคไป เราได้ epic มา2เนอะตอนแรกแล้วเราก็สุ่มไปยังไม่ได้ epic แต่ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆค่อนข้างชัวร์ว่าจะได้เอ้ยอันนี้ไม่ได้ปะ แบบมันไม่บินอ่ะ
Nope.
โอเคแห้งเฮ้ยออกยากเกินไปมุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนด้านล่างอ่ะคืออะไรอ่ะขั้นตอนขั้นที่1ขั้นตอนที่2เพิ่มอัตราพื้นฐาน 1.3 เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเรายิ่งสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราถึงขั้น2ขั้น3ขั้น4มันมีกี่ขั้นอ่ะ ดูดิ มันไม่ได้บอกเนาะแต่ว่ามันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเรื่อยๆ โอเค ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย ถึงเราจะไม่ได้อะไรเลยก็ตามแต่เราจะได้เหมือนเปอร์เซ็นต์ปะที่มันจะออกมากขึ้นเนาะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยแห้งนานเกินไปเปล่าไม่มี epic เลยเหรอ เฮ้ย skin เป็นอะไรที่สุ่มยากอยู่นะ เฮ้ยหัวกะโหลก2ตัว บ่งบอกถึงความไม่มีอะไร เฮ้ยขอได้ปะล่ะโอ้ไม่มีอะไรเลย skip
Nope.
โอเคครับไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมได้คุกกี้รสทับทิมมาว่ะแต่ว่าเป็นระดับ rare เนาะ เฮ้ยโอเคเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว1.3นะถ้าไปขั้น3อ๋อเพิ่มทีละ 0.3 เท่าเหรอ โอเคก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือเปล่าหรอกนะ ฮึบเฮ้ยโอเค epic ออกตอนนี้ epic ออกละ โอ้โห epic ออกสิดีใจทำไมอ่ะแต่ก็แต่ก็มาว่ะมาถึงมาดีกว่าไม่มาเนาะ เฮ้ยโอเค บับ บับ โอ้ยตัวใหม่เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อคุกกี้ราโกโก้ตอนนี้เราได้อะไร ก็ดักโกโก้ปะใช่ปะเฮ้ยอ๋อเราได้พ่อเขามานี่เนาะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะมันครบหมื่นแล้วนี่ ใช่ป่าวะ โอเคงั้นตาสุดท้ายเลย ไม่ดิผมเปลี่ยนใจแล้วผมสุ่มแม่งให้หมดเลย 20,000 ลูปิก มันต้องได้บ้างสิโอ้ยเกินไปเป้า มันจะเกินปุยมุย เฮ้ยเหลือ10,000 เดียวแล้วนะไม่มาสักตัวเลยเหรอ เฮ้ย อันเนี้ยนะ epic แต่ว่าโอ้โห ยังไม่ได้จริงดิ คือเราเป็นคนไม่ยอมแพ้ไงเรารู้ว่าเราเกลือแต่เราก็จะไปให้สุดไปต่อไปเพื่อ ให้ได้อ่ะ โอเค บับ โห skin ตัวใหม่ของเจ้าโรซากุระ โอเค เหลือ 9,000 แล้วทุกคน let's go เปิดหมดผมบอกเลยผมเปิดหมด หมดล็อตหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ โอ้อันนี้แห้ง
Nope.
โอ้มันพูดถึงมันได้ยากกว่าพวกเจ้าคุกกี้อีกเนาะเจ้า skin เนี่ย โอเคไป เอาทีนี้ epic ออก บับ ค่อนข้างร้อนนะตอนเนี้ยบับ โอ้ยอันนี้ซ้ำเหรอ เหลือ 6,000 6,000 สุดอีก4 ครั้งเองอะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้แห้ง โอ้ my gosh
Nope.
เฮ้ยคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราเกลือจริงไหมเนี่ยแบบเกลือจริงๆเลย โอ้โหเดี๋ยวนะมันทำร้ายกันเกินไปอ่ะจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะใจคอ
Nope.
ไม่ออกจริงหรอเอ้ยหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะ อีก2 ครั้งสุดท้ายของเราฮะ
Nope.
โอ้โหไม่มาจริงว่ะ โอเค เหลือครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะครั้งสุดท้าย ในการสุ่ม skill skin ของเจ้าสองคุกกี้นะ โอเคเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน มันต้องอย่างนี้บอกว่ามันต้องมีแบบ พอ ลุ้นว่า ไม่เคยเกลือเลยโอ้เรียบร้อยครั้งสุดท้ายของเราฮะ ผลประกอบการ
Nope.
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เกลือแบบบริสุทธิ์เลยเด ไอ้เนี่ยไม่มีอะไรเลยอ่ะเกลือแบบบริสุทธิ์เลยเนี่ยเฮ้ยใจร้ายเกิน <laughs> โอเคครับผม โอเคครับผมตกลงครับท่าน ไม่ได้หรออุ้ยได้ยากอยู่นะสำหรับเจ้า skin สองตัวเนี้ยซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยเนาะเพราะว่ามันเป็น skin ระดับ legendary เนาะมันก็ค่อนข้างเปิดยากกว่าพวก epic อยู่แล้วล่ะแต่ โหเสียดายอ่ะ ผมแบบลงทุนแบบหมดเนื้อหมดตัวแต่ก็ยังไม่ได้น้องมา ถามว่า skin 2ตัวนี้ค่อนข้างสวยเนาะแล้วก็ค่อนข้างพิเศษซึ่งผมก็ไม่ได้ไปดูรีวิวมาบ้างแล้วล่ะ skill ของน้องเนี่ยเมื่อเอาไปใช้ลงด่านหรือว่าเมื่อสวม skin เข้าไปแล้วเมื่อเราเอาตัวเจ้าคุกกี้ตัวนั้นไปเล่นพร้อมกับ skin เนาะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แปลกออกไปจากตอนที่ไม่มี skin นั่นเอง แต่เสียดายจริงๆที่ผมไม่สามารถนำ skin นั้นมาแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูได้นะว่ามันมีความสวยงามขนาดไหนเนาะก็โอเค งั้นคลิปวิดีโอของผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันซึ่ง เอาจริงๆครับโอ้ดูประวัติการสุ่มดิแบบโอ้ค่อนข้างแห้งแห้งมาก แห้งจุดสุดแห้งเกินปุยมุย เฮ้ย โอเคนะฮะทุกคน ถ้าใครชอบวิดีโอของผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ โอเค แล้วถ้าใครอยากดูผมหรือเข้ามาคุยพูดคุยกับผมในตอนผม live stream อยู่ก็สามารถกดกระดิ่งได้นะ เพื่อที่เมื่อผมขึ้น stream คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอผมหรือแม้แต่ stream นั่นเอง โอเค ไว้เจอกันนะฮะ ไว้เจอกันไปแล้ว บุยบุย